สวัสดีค่ะทุกคน แอดเมย์เอง ห่างหายกันไปนานมากๆเลย คิดถึงแอดเมย์กันบ้างไหมเนี่ย แอดเมย์เองก็คิดถึงเพื่อนๆชาว FC Online เหมือนกันนะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่าใน patch ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา มีฟีเจอร์ใหม่และคลาสใหม่ พร้อมอัปเดต gameplay ใหม่ๆ ต่างๆ เข้ามามากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แอดเมย์ชอบมากๆ นั่นก็คือของรางวัลเมื่อผู้เล่นขึ้น ranking ได้สำเร็จ บอกเลยว่าเด็ดมากๆ เพราะแจกไอคอนบวก ห้า และ บี พี หลักหมื่น M งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าในแต่ละ ranking จะมีของรางวัลอะไรบ้าง Rank World Class Rank Challenger Rank Super Challenger Rank Champion Rank Super Champion เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับของรางวัล Ranking ใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่น rank แล้วก็รีบไต่ rank ขึ้นมาเจอแอดเมย์ล่ะ รออยู่ แต่เจอแอดแล้วเบาๆกันหน่อยนะ <laughs> บ๊ายบาย